สวัสดีครับพี่น้องทุกคนค่ำคืนนี้เราอยู่กับชุดโปรโมชั่นอีกแล้วนะครับเป็นชุดโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับเป็นตู้ bandpass นะครับติดตั้งใน Isuzu D-Max เก่านะฮะลูกค้าเลือกเป็นน้ำเงินนะครับตัดด้วยเหลืองนะฮะเป็นซาวที่เรียกว่าซาวมินเนียนนะครับซาวมินเนียนนั่นเองนะฮะแผงหลังก็เป็น หกหกสี่สี่ จากแพลตินัมนะครับเป็น Platinum X งานแท้นะครับ นี่ครับ ตู้เป็นตู้ bandpass นะครับสิบนิ้วเปิดเฉพาะหน้าดอกนะครับซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ ลำโพงเป็น คา เอ็กซ์ ครับสิบนิ้วหนึ่งห้าหกครับ โอเคนะฮะ power ตัวใหญ่ class D หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับขับ คา เอ็กซ์ ดอกนี้ฮะ สำรองไฟด้วย capa นะครับเป็น คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฟารัดครับ วี อาร์ Pro ตัวเล็กสี่ Channel สี่หนึ่งเก้า นะฮะ ขับแผงประตูนะครับกับแผงหลังทั้งเซตนะครับแผงหลังแผงประตูเป็นหกหกสี่สี่ฮะ ในระบบมีเท่านี้นะครับอุปกรณ์เดิมนะครับมี pre เจ็ด band ให้อีกหนึ่งตัวฮะ โอเคเลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใด ที่ใช้รถ Isuzu D-Max นะครับเป็นตัวเก่านะฮะก่อน All New นะฮะสนใจที่จะติดตั้งนะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับงานนี้จะติดตั้งวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ คอยติดตามรับชมครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจทักกันเข้ามาเลยนะครับใน inbox ครับผมหนารอรับอยู่นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ